อยู่ในห้องหมอนั่น เจอแล้ว
ดีจังเลยนะปี้
เยี่ยม หยิบเจ้านี่
ดูเจ้านี่สิ หลวมตัวซื้อมาจนได้แหวนคู่กับแฟนน่ะ ของแบบนี้เนี่ยต้องซื้อด้วยเงินตัวเองจริงๆอะนะ
จะแซงเป็นคนธรรมดาเพื่ออะไร ที่จริงของที่ตัวเองอยากได้ ไม่ว่าอะไรก็เอามาได้อยู่แล้ว
จริงสิ นายใช้เจ้านั่นมาตลอดเลยสินะ ไว้คราวหน้าเงินค่าพาร์ทไทม์ออกเมื่อไหร่เดี๋ยวซื้อใหม่ให้นะ โอ้
ถ้าโดนเจอตัวจะโดนโกรธเหรอปี้
นี่ใช้เครื่องมือทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ไม่รู้เลยปี้ไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ปี้
แย่แล้ว
โทรศัพท์โทรศัพท์ โห เราเปิดหน้าต่างทิ้งไว้เหรอ?